วันนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะครับ อยู่ที่บริเวณลานพญานาคนะครับ หน้าวัดลำดวนนะครับ ที่เห็นอยู่ที่เห็นอยู่คือคือวัดลำดวนนะครับนี่ครับคือลานพญานาคที่ผมมาวันนี้นี่ วันนี้ผมมาวันศุกร์นะครับ ก็คนน้อยมากๆนะครับ นี่ครับ พญานาคท่านองค์ใหญ่มากๆเลยนะครับ นะครับ องค์ใหญ่มากๆนะครับบรรยากาศริมน้ำโขงนะครับ แหม ดูสิครับ ใหญ่มากๆนะครับ ตรงนั้นนะครับวัดลำดวนนะครับ บริเวณนี้จะเป็นลานกว้างนะครับ ก็ มีคนมา ประกอบ การขายอาหารขายขนมขายน้ำนะครับ นะครับ ก็ถือเป็นจุดพักผ่อนนะครับ เดินจุดท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับ ก็ถ้าท่านว่างหรือเลยผ่านมาก็มาแวะได้นะครับ ที่ หน้าวัดลำดวนนะครับ จอดรถง่ายครับ มีที่จอดเยอะ ครับ ผมรีวิวแค่นี้ไว้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ